อันร้านมันออกลูก อันออกลูกใส่รถ
ออกลูกใส่รถ
จ้า
รถหยังแม่
รถปิกอัพส่งคนงานนั่น
เอ้าเพิ่นออกแต่มื้อใด
ออกว่างมือว่าเป็นมือวันประหัสนี่ตี
วันพฤหัสที่ผ่านมา
จ้า
ออกค่ารถเลย
ออกค่ารถเลย
ไปบ่ฮอดโรงพยาบาลบ่แม่
แมน
เพิ่นความเป็นจริงเพิ่นฝากท้องโรงพยาบาลหรือคลินิกใด
โรงพยาบาลมั้งโรงพยาบาลขอนแก่นนี่แหละ
ไปฮอดบ่ฮอดโรงพยาบาลคลอดเลย
บ่หอดจ้ะ
ปลอดภัยบ่ลูกกับแม่
ปลอดภัยลูกไม่ยิ่งต่ำ
อืมอืม
แต่แข็งแรงอยู่
ป้ารถนี่เป็นรถเพิ่นบ่แม่
รถเพื่อนนั่นล่ะ
สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมครับวันนี้พ่อเฮงกับสิพาพี่น้องนะครับ ผมมาเบิ่งทะเบียนรถนะครับรถที่ว่านี่ก็คือเอ่อมีคนคลอดบนรถนะครับ มาบ่ถึงโรงพยาบาลคลอดก่อนนะครับ ปกติแล้วเพิ่นว่าคันรถคันใดที่มีคนคลอดลูกบนรถนะมักสิเป็นโชคลาภนะครับมื้อนี้พ่อเฮงสิพาพี่น้องนะครับ ผมมาเบิ่งทะเบียนรถนะครับ ทะเบียนรถคันนี้จะเป็นเลขตัวใดจะเป็นโชคลาภบ่หรือว่าจังใดก็ผมสิพาพี่น้องเข้ามาเบิ่งนะครับ มาติดตามมารับชมเบิ่งอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับทางช่องเด้อครับ อย่าลืมกดติดตามไว้สำหรับพี่น้องที่ท่านได้กดติดตามนะครับ เด้อเดี๋ยวไปเบิ่งไปชม
แม่แม่เฮ็ดงานอยู่นี่เป็นแม่บ้านบ่ค่ะ
จ้า
โดนไปค่ะโดนไป
ห้าห้าปีแล้วจ้า
ห้าปีแล้วรายได้ค่าแรงขั้นต่ำบ่แม่
จ้าขันต่ำจ้า
เอามือละสามร้อย
สามร้อยสี่สิบจ้า
อ่าพ่อที่หนูเห็นเพิ่นตัดกิ่งต้นไม้อยู่หันเป็นพ่อบ้านเป็นสามีพ่อ
เป็นคนสวนจ้ะ
บ่ได้เป็นสามีแม่บ่ค่ะ
บ่จ้ะ
อืมอืมอืมเฮาเฮาเป็นคนในตัวเมืองขอนแก่นบ่ค่ะ
แม่นจ้ะ
อืมเฮ็ดสี่ห้าปีแล้ว
จ้ะ
กะกะเงินเดือนก็บ่ขึ้นบ่แม่
อ่ะก็ก็ขึ้นปีที่แล้ว
อืมอืมช่วงปี
ขึ้น ขึ้นเพราะจักปีอ่ะ
สิ้นปี สิ้นปีมาบ่มีโบนัสบ่มีหยังบ่ค่ะ
บ่บ่มี
อืมก็อยู่โดนแล้วนะแม่ก็ดีอยู่เด้เนาะอายุหลายแล้วยังมีงานทำเนาะ
จ้า
ดีดีดีใครก็อยู่บ้านซื่อๆเห็นฟันอยู่นี่มันหยังนี่แม่
อ่านฟื้นอยู่ว่างๆซื่อๆดอกตอนพักเที่ยงก็เลยมาฟัน
อื ม อ๋อเอาเมียหนึ่งข้าวดีดีดีประหยัดแก๊สเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า
อันถือเลขบ่งวดที่ผ่านมานี่
อ่าบ่ถือกอืมวันอ่าบ่ถือกวังบ่ามาจักงวดสองงวดนี่ละ
อืมตะกี้ถือเรื่อยอยู่มันบ่ค่ะ
จ้าถือกอยู่
หนูว่ามันแม่บ่มักเลขกับมักเลขอยู่เนาะ
มากอยู่เจียก็ถือกสองตัวสามตัว
อืม จ้า
อ่าก็เขาก็เว้นสองสามงวดมาว่าไปละ
อืมหนูหนูย่างวนไปวนมาจ้ามน้ำใดสิคำแม่แม่
<laughs>
พาลูกมาสอบเอ่อสอบใบประกอบวิชาชีพเขาเรียนคู่มาก็ต้องมาสอบเอาใบประกอบวิชาชีพ
แม่น
เรียนครบสี่ปีจังซี่นะก็เลยเห็นแม่ฟันฟื้นอยู่แล้วยางมาหานำแล้วงวดนี่ส่วนมากแม่ถือนี่ถือเรื่อยๆอยู่ถือนี่เป็นเลขความฝันหรือเลขอันใดค่ะ
โอ้การ เลขบ่ได้เลขความฝันหรอกคืออยากซื้อก็ซื้อ
อืมแล้วงวดนี้มีโตสิซื้อบ่
ก็มีอยู่ล่ะว่าอันร้านมันออกลูกอันออกลูกใส่รถ
ออกลูกใส่รถ
จ้า
รถหยังแม่
รถปิกอัพส่งคนงานนั่น
เอ้าเพิ่นออกแต่มื้อใด
ออกวังมือว่าเป็นมือวันประหัสนี่ตี
วันพฤหัสที่ผ่านมา
จ้า
ออกค่ารถเลย
ออกค่ารถเลย
ไปบ่ฮอดโรงพยาบาลบ่แม่
แมน
เพิ่นความเป็นจริงเพิ่นฝากท้องโรงพยาบาลหรือคลินิกใด
โรงพยาบาลมั้งโรงพยาบาลขอนแก่นนี่แหละ
ไปฮอดบ่ฮอดโรงพยาบาลคลอดเลย
บ่หอดจ้ะ
ปลอดภัยบ่ลูกกับแม่
ปลอดภัยลูกไม่ยิ่งต่ำ
อื
แต่แข็งแรงอยู่
ม ป้ารถนี่เป็นรถเพิ่นบ่แม่
รถเพื่อนนั่นล่ะบ่บ่บ่รถอันอันผู้ผู้ผู้รับส่งคนงานในมหาลัยนี่ล่ะ
อืม จ้าโอ้ยคือดีแท้อืมอันเพิ่นลูกคนแรกบ่คนที่คนที่คลอดนี่ลูกเพิ่นลูกคนแรกบ่
ของคนสวนนี่ล่ะ อันลูกคนแรกนี่ล่ะจ้ะ
ป้าดคือคลอดง่ายแท้คลอดใส่รถเลยเป็นลูกผู้หญิง
จ้ะ ลูกผู้หญิง
ปลอดภัยดีเล็กเล็กน้อยนะแก๊กโลแม่คือคลอดง่ายแท้
อันนี้ก็บ่ได้รู้ว่าจักโลอันนี้
อืมอืม
อันนี้บ่ได้รู้ว่าจักโล
คลอดใส่เพิ่นนั่งนำคนขับหรือนั่งข้างหลัง
นั่งนำคนขับทั้งหน้า
อืมคลอดใส่เลย
จ้ะ
จำทะเบียนได้บ่
จำได้อันอหย่างล่ะสามสองสามนี่ล่ะ
อันรถนี่จอดอยู่นี่บ่
จอดที่นี่
หนูไปท้ายเพิ่นจะว่าบ่
ถ้าเลยเพิ่นบ่อยู่ดอกบ่บ่ได้ว่าดอกเพิ่นบ่ได้แพง
อืม
อันบ่ทันได้ซื้อแต่ว่าเพิ่นน่ะบ่แม่นได้สี่ห้าใบดอกที่เจ้าของรถเพิ่นื
อ มคลอดคลอดได้สามสี่มื้อแล้วมันบ่แม่
แม่นจ้ะ
ป๊าดเจ้าของรถบ่จมนี่เนาะคลอดลูกใส่รถนี่เขาเจ้าว่าดีเด้คน
บ่เป็นลูกหลานเพิ่นเด้
โอ้ลูกหลานเพิ่น
จ้ะ
เพิ่นว่าคนมาคลอดลูกใส่รถนี่ดีเด้อพี่น้อง
แต่จังว่านั่นล่ะอืม
แม่นางได้ลอตเตอรี่จักใบแล้ว
บ่ทันได้ซื้อ
เฮ้ยสิเฮ้ยสิสนับสนุนเอกชน <laughs> บ่สนับสนุนรัฐบาล
อันเอกชนนี่ละมึงเพิ่น
<laughs> ซื้อแต่ละเที่ยนี่ถือตัวละจักบาทแม่
ตัวละยี่สิบบาทถึงสีดังมาแต่ใส่กระซัง
โอ้ โอ้ บ่เกินสิบเกินเศร้านะแม่เนาะคันซื้อหลายก็ถือก็ดีบ่ถือมันจะเป็นทุกข์เนาะเงินเงินเดือนเฮาก็บ่หลายเนาะแม่เนาะค่ะนนทิยาจะทายให้เบิ่งนะคะอืมทะเบียนรถเจ้าของรถไปไสก็แม่
แมน แมน อ่า เจ้าของรถไปเฮ็ดสวนอยู่ทั้งพุ่นทั้งสนามกีฬาทั้งพุ่น
เพิ่นเพิ่น เพิ่นคือสิบ่ว่าดอกเนาะ
บ่บ่บ่
อุ้ยรถแม่ทะเบียนคืองามแท้นอหนูควาคอควายนะคะ
เอ้า
สอง
สองสามสองตัวนี้
สองสามสองมีเลขแค่สามตัวเพิ่นย่านเฮาบ่กลับดิเนาะก็ต้องซื้อสองสามกับ
แม่ ได้แม่นแม่น
เออแม่เว้าผิดเป็นทะเบียนสองสาม
เว้าผิด แม่เว้าผิดเนาะ
สองสามสอง
จ้ะ
ถ้าตัดซื้อนี่ก็ซื้อแค่สองสองกับสองสามสามสองได้แค่สองคู่เนาะแม่เนาะทะเบียนขอนแก่นนะคะนะคะโอ้ได้แค่สองสองกับสองสามสามสองเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลแต่ว่าอันเก้าเก้านี้เลขเบอร์โทรเด้อค่ะเลขเบอร์โทรศูนย์รถเพิ่นมั้งเนี่ย
จ้ะ แม่นแม่น แล้วแต่สิตัดซื้อเอา
อืมแม่เพิ่นก็แบ่งปันนะคะคลอด
แม่
เชอรี่เป็นคนที่กินเยอะมาก กินแบบว่าไม่หวัดไม่ไหว กินทุกอย่างที่ขวางหน้า แต่มาเจอตัวนี้ค่ะ อาหารเสริมคุมน้ำหนักของลานิดานะคะ ตัวนี้เป็นตัวช่วยที่ทำให้เชอรี่กินเยอะขนาดนี้ได้โดยที่ไม่ต้องกังวลอะไรเลย ลดกระชับทุกสัดส่วนเร่งเผาผลาญ burn ไขมันนะคะ แล้วก็ลดความอยากอาหารด้วย บล็อกแป้งบล็อกไขมันกินอะไรก็ได้ตามความต้องการของเชอรี่แล้ว ตัวนี้นะคะ สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอดเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเชอรี่จะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะ ไปหาซื้อกันดูนะคะ ตัวช่วยสำหรับสายกินห้ามพลาดเลยค่ะ
ได้สามสี่มือมันบ่ค่ะแม่
แม่นวันพฤหัสนั่นล่ะ
อืมขอขอดวันพระเลย
แม่นเพิ่นว่าโอ้ยข้าวเพิ่นว่าโอ้ยข้าวข้าวมากเลยหลานออกรถออกลูกใส่รถว่าซั่น
อืมก็ต้องล่างแล้วเนาะโอ้ยดีดิหน่อย
แม่น เพิ่นข้างในเพิ่นเปิดเพิ่นเปิดอันนี้ออก
ซ่าหนูนะอันพาร้านไปขอดหนูว่าอันสูจะพามันไปโรงพยาบาลได้อหนูว่าพามันขับรถอ่อนบ้านเนี่ยมันขอดใส่รถจังเอาไปโรงพยาบาลเขาว่าโอ้ยว่าว่านะ
โอ้ยมันแล้วแต่แล้วแต่ผู้ใดสิออกง่าย
คือคนบ่คนบ่คือกันเนาะที่ว่าหนูว่าคนขอดใส่รถน่ะจะดีรถน่ะถ้ามีคนขอดใส่รถน่ะจะดีกับมีพระขึ้นรถน่ะจะเป็นสิริมงคลน่ะนะแต่ว่าคนมองคนละมุมอ่ะนะ
แม่นจ้ะ จ้ะ โอ้ยสิอืมกันฟังกันสิโทรหาโตเลยแล
อื้
ว
มอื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 ม
งวดนั้นจุดธูปหลาเอ้ยได้สามตัว
ครับ จุดธูปสาม
จุดธูป
แม่นางจุดธูปอยู่ไสค่ะ
จุดธูปอยู่เฮียนอันจุดธูปอยู่อันอีนั่นมันมาบอกเนาะตอนนั้นผัวหนี้ใหม่ๆมันเลยว่าอันเอื้อยจะมาเบิ่งเฮียนข่อยเด้อคันเห็นงวดนั้นมันออกอีหยังล่ะมันออก อ่าสี่สี่หนึ่งเจ็ดที่รอบแรกรอบแรกเลย
จ้าจ้า
ก็เลย
อุ้ยรถรถหนูเลยดิทะเบียนเจ็ดหนึ่งสี่
มันเลยว่าเอาจ่าเจ้าคือเห็นมันวางสิ
จ้า
มันไปซื้อแปดหนึ่งสี่
อื
มันเลยบ่ได้
ม
งวดนั้นนะ
เลขออกสี่หนึ่งเจ็ด
บาดมันออกรอบรุ่นมามันพันใดมันเลยปลดหนีมันเบิดเบิด แม่พันบ่ถือกบาด
เพิ่นซื้อหลายโตบ่แม่เพิ่นตาม
ซื้อตัวละแพงมันซื้อตัวละแพง
อืมเพิ่นมีทุนมันบ่คะแม่
แมน
แต่ว่าแม่นางค่ะย่างแม่นางซื้อนี่สมมุติเลขรถคันนี้น่ะมันจับได้แค่สองสามสามสองกับสองสองแม่นางจะลงทุนโตเขาได้ ตัวละเศร้ามันบ่คะแม่
จ้า
แม่นางก็มาแบ่งปันเด้อพี่น้องเห็นนนทิยานี่เป็นคนบ่รู้จักกันมาก่อนนะคะนนทิยาพาลูกเอ่อพาน้องอ่านมาสอบเอาใบประกอบวิชาชีพนะคะเขาเรียนครูนะคะอีกปีนึงก็จบแล้วนะคะก็เลยมาเห็นแม่นางโดยบังเอิญเพิ่นเลยเว้าให้ฟังว่ามีคนคลอดลูกใส่รถคือรถคันนี้นะคะ สี่หมื่นเพิ่นนั่งน้ำคนขับเนาะเพิ่นบ่ได้นั่งข้างหลังเนาะ
บ่บ่นั่งไม่มี
นั่งจังไดก็ซื้อง่ายเด้อเนาะแม่เนาะ
แม่น
ซื้อบ่ยาก
ก็นอนอยู่บ่อหลังนั่นแหละ
อืมคลอดง่ายเด้อเนาะขนาดลูกคนแรกก็ยังคลอดใส่รถเนาะ
จ้ะออกง่ายมันมันอยากออกแม่เด็กน้อยมันอยากออก
อื มเด็กน้อยผู้หญิงสมบูรณ์ดีมันบ่ค่ะ
จ้ะ อยากออกแห้งแล้วเด็กน้อย
อืมอ่าเดี๋ยวน้องจิยาจะสรุปใส่กระดาษขอบคุณแม่หลายๆเด้อค่ะที่เอาแนวทางมาแบ่งปันนะคะให้
จ้า
เอฟ ซี โชคดีกับแม่นางนะคะ รูปตัวเลขนะคะ นะคะ มาค่ะ เป็นนอหนูคอควายสองสามสามสองนะคะตัดข้างหน้าจะเป็นสองสามนะคะ ตัดข้างหลังก็เป็นสามสองตัดหัวท้ายก็คือ